สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำเพื่อนสมาชิกที่ มีเสียงรำคาญในการใช้ไลน์นะครับปองแป้งปองแป้งอยู่มีเสียงรบกวน ดึกๆดื่นๆนะครับ ก็ให้ท่านได้ ทราบกันเล็กน้อยนะครับ การปิดเสียงไลน์นะครับ การปิดเสียงไลน์ อันนี้ก็ใช้มือถือตัวเองนะครับ อันดับแรกนะครับ กดรูปบ้านนะครับในรูปบ้านอยู่ตรงมุมนี้นะครับกดแล้วนะครับ กดแล้ว แล้วก็ มากดที่ รูปเฟืองตรงนี้นะครับ กดแล้ว กดแล้วสองขั้นตอนแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปจะเห็นว่ามีรูประฆังนะครับ อยู่ตรงนี้รูประฆังนี่ การแจ้งเตือนแล้วก็แตะไปหนึ่งครั้งนะครับ เก็บไปหนึ่งครั้ง นะครับแต่เห็นอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนการแจ้งเตือนเครื่องนี้ปิดเสียงเอาไว้นะครับ แล้วก็มาแตะอีกทีหนึ่งนะครับ แตะตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ถ้ามีเสียงไลน์มีเสียงอะไรเข้ามา มันก็จะมีเสียงดังนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีเสียงดัง เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ ของท่านที่ดังอยู่มันจะเป็นเปิดแบบนี้อยู่นะครับ ท่านก็ต้องปิดนะครับ กดปิดนะครับ กดปิดมันปิดแบบนี้ มันจะได้ไม่มีเสียง สำหรับการปิดเสียงไลน์ก็ จบเท่านี้นะครับ ก็กดย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป นะครับ กดย้อนกลับไป ก็แค่นี้ครับ ง่ายๆทบทวนใหม่นะครับ อันหนึ่งกดบ้าน กดบ้าน กดรูปบ้าน กดรูปบ้านแล้วก็มากดที่ รูปเฟืองเฟืองนะครับ รูปเป็นฟันเฟืองเนี่ยนะครับ กดทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง เลื่อนลง เลื่อนลงมาถึงรูประฆังนะครับ การแจ้งเตือนสำหรับ Android นะครับสำหรับ iPhone ผมไม่รู้นะครับ ก็มาตรงนี้ แล้วก็มาเปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่เปิดปิดข้างบน สำหรับท่านที่เปิดอยู่เสียงป้องแป้งป้องแป้งทั้งวันรำคาญก็ปิดเลยนะครับ แต่เวลาการใช้ไลน์คุยกันก็คุยได้ตามปกติ เท่านี้ครับ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านทดลองดูนะครับสำหรับผู้อาวุโส หรือจะวานลูกหลานทำให้ก็ได้ แต่มันง่าย ๆนะครับ ก็ ดูตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ